แต่เท่าที่หนูไปอะค่ะ หนูไม่สนใจใครเลย ไม่สนใจใครเลย หนูหาคนที่หล่อกว่าแฟนหนูไม่ได้เลย นี้ใช่ไหมคะ ชาลิชี่กล่องสีชมพูตัวนี้สามารถดื่มก่อนนอนก็ได้นะคะ เพราะว่าไม่มีคาเฟอีนตรงนี้นะคะไอแถบสีทองทองเนี่ยเขียนว่าไม่มีคาเฟอีนนะคะ แล้วก็ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีแคลอรี่ สามารถใครที่ทำ ไอ เอฟ หรือว่าแบบอยากดื่มช่วงเวลาที่ทำ ไอ เอฟ อะค่ะ ก็ดื่มได้เลยนะคะ ช่วยในเรื่องขับถ่าย ตัวหนูชอบดื่มก่อนนอน เพราะว่าอยากถ่ายตอนเช้า แต่ในบางคนสะดวกแบบดื่มตอนเช้าอยากถ่ายตอนแบบเย็นๆบ่ายๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถทำได้ก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์นะคะ ดื่มได้ทุกช่วงเวลาค่ะ ใครอยากดื่มตอนเช้าตื่นมาพุงยุบแบบสบายตัวเพื่อไปชั่งน้ำหนักหรือว่าเตรียมแบบ cardio ตอนเช้าอะไรเงี้ย ก็ดื่มก่อนนอนก็ได้ค่ะ ชอบชาขาวมากดีมากหอมมาก ขอบคุณมากๆเลยนะคะ จริงๆตัวเนี้ยดีมากจริง ๆ แบบ จริง ๆ ค่ะหนูอะ เป็นคนแบบ ดื่มเวลาเราดื่มชาลิชี่ค่ะเหมือนเราก็รู้สึกว่าเราดื่ม เพราะว่ามัน อยากมีระบบขับถ่ายที่ดีหรือว่าอยากขับแบบทุกอย่างที่เรากินเข้าไปออกใช่ไหมคะแต่ตัวชาขาวมันสามารถดื่มได้แบบ ละมุนหรือบางทีเรากินขนมของหวานแล้วเราก็จิบไปกับของหวานมันแบบมันดีมากๆค่ะทุกคนอยากให้ทุกคนได้ทดลองเลยแล้วที่สำคัญมันดีต่อสุขภาพแบบ คุณประโยชน์เยอะมากค่ะ แฟนพี่ดื่มกาแฟส่วนพี่ดื่มชาขาว ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ชอบแล้วก็อุดหนุนสินค้าของเรานะคะ ชาหมากโปไม่มาก็ต้องซื้อขาไม่ได้จริงๆ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คือจริงๆหนูอ่ะก็พยายามหมุนเวียนโปรจัดให้เรื่อยๆ เพราะว่าส่วนหนึ่งเราอยากขอบคุณทุกคนที่แบบอุดหนุนเราตลอดด้วย แต่ในอนาคตอาจจะทำของแถมน่ารักน่ารักให้ทุกคนด้วยนะคะ เผื่อในช่วงที่แบบเราไม่ได้จัดโปรก็จะมีของแถมให้อะไรเงี้ยค่ะ อยากซื้อชาให้แฟนแต่ไม่มีแฟน ต้องปรึกษาพี่ยูเลยนะคะ พี่พี่ยูบอกเหมือนพี่ยูเลยพี่ยูก็อยากซื้อชาให้แฟนแต่ไม่มีแฟน กล่องเล็กยี่สิบสองซองนะคะ กล่องใหญ่มีสามสิบซองค่ะ กล่องเล็กสิบสองซองสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ กล่องใหญ่สามสิบซองแปดร้อยห้าสิบบาทค่ะ วันนี้พี่ก๊อฟไม่มาเหรอคะ ชื่อพี่ก๊อตค่ะ ไม่ใช่พี่ก๊อฟค่ะ มีค่ะ มาค่ะ อยู่ข้างหลังนี้นะคะ คนนี้เลยค่ะที่ทำหน้าง่วงอยู่ เผื่อเผื่อทุกคนจะถามนะคะ ว่าแฟนไปไหนแฟนอยู่นี่ค่ะยังอยู่นะคะ พี่ยังมีสเปคไหมอ่ะขายของ
สเปซเหรอ คน
พี่บอกว่าขอแค่เป็นคนค่ะ อ่ะไหนว่าแฟนเป็นเอเลี่ยนไง ไหนว่าช่วงก่อนที่มียานมาตกบ่อยๆพี่บอก
ไม่ลิชี่ลิชี่อยากได้แฟนเป็นหรือฮักไหมเหรอเมื่อก่อนอะ
ลิชี่บอกลิชี่อยากเป็น The Hulk ลิชี่ไม่ได้บอกว่าอยากได้แฟนเป็น The Hulk
แฟนเป็นซูเปอร์แมนเนี่ย
อยากได้แฟนมาจากดาวคริปตอน
เออ
พี่อิวบอกว่าขอแค่เป็นคนแต่วันนั้นนะคะที่ อเมริกที่มีข่าวว่าอเมริกายิงยานของเอเลี่ยนนะคะพี่อิวก็บอกว่าเขาอุตส่าห์บินมาหาฉันแต่มาไม่ถึงเพราะว่าถูกยิงตกไปอะไรเงี้ย พี่บอกว่าอุตส่าห์ติดต่อกันคุยกันตั้งนานเกือบจะถึงแล้วแต่ว่าโดนยิงตกไปแล้วเศร้ามากอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> เขาบอกให้เอาหนุ่มเกาหลีมาฝากพี่ยู แต่เท่าที่หนูไปอะค่ะ หนูไม่สนใจใครเลยหนูหาคนที่หล่อกว่าแฟนหนูไม่ได้เลย <laughs> พี่ยูพุ่งพี่ยูกินยำวุ้นเล่นอยู่พุ่งเลย <laughs> พี่ยูบอกว่าเดี๋ยวพี่มีคนบอกพี่อาจจะได้แฟนเป็นหนุ่มญี่ปุ่น โดเรมอน
อันนั้นไม่ได้เรียกหนุ่มแล้วป่ะ แมวบอกแล้วว่าสเปคเป็นหนุ่ม <laughs> เอาแมวไม่ได้นะ
<laughs> ทุกคน สองทุ่มครึ่งหนูจะไปแล้วนะคะ เป็นคนนอนหลับยากและหอบหืดดื่มชาขาวได้ไหมดื่มได้ค่ะชาขาวชาขาวและชาลิชี่หรือกาแฟอะไรเงี้ยค่ะ ไม่แนะนำแค่สำหรับคนที่ตั้งครรภ์กับให้นมบุตรนะคะแล้วก็ คนที่จริงๆมีโรคประจำตัวหลายๆอย่างถ้า ให้คิดว่าแบบซีเรียสจริงๆก็เอาไปให้คุณหมอที่ดูแลไข้สามารถดูสรรพคุณได้ค่ะทักมาถามหนูอีกช่องทางก็ได้นะคะแอดตัวแอดนะคะ G แล้วก็ อาร์ หนึ่งหนึ่ง นะคะสามารถทักมาถามได้นี่ค่ะสรรพคุณของเราจะเป็นประมาณนี้หรือจริงๆกดดูในตะกร้าได้เลยนะคะตะกร้าเราก็จะมีข้อมูลแล้วก็ส่วนผสมบอกอย่างละเอียดเลยก็สามารถเอาไปให้คุณหมอดูก่อนได้ค่ะว่าแบบดื่มได้ไหมแต่เรามีรีวิวหลายคนมากๆที่เอาไปให้คุณหมอดูแล้วนะคะแล้วก็มารีวิวเราว่าแบบดื่มได้ไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าทุกอย่างออร์แกนิกค่ะ ใช่ค่ะเป็นอเมริกาโน่เลยค่ะหนูชอบดื่มเป็นอเมริกาโน่เย็นหนูก็จะ drip แล้วก็ใส่น้ำแข็งค่ะก็ดื่มเป็นประจำจริงๆผสมได้ทุกอย่างเลยนะคะเพราะว่า
ชอบใส่นม
พี่บอกว่าพี่เอาไปใส่นมค่ะเป็นลาเต้นะคะแล้วก็มีพี่ๆเราหลายคนสามารถดูแท็กได้นะคะอ่าลูน่าอะไรนะคะอะไรลูน่าที่เราทำแฮชแท็กกันนะคะที่พี่ๆทำอ่ะ ก็มีคนทำแบบใส่น้ำส้มใส่น้ำมะพร้าวโอ้โหแบบเมนูหลากหลายมากเข้าไปดูได้นะคะว่าลูน่าของเราแบบมีรีวิวทำแบบไหนได้บ้างทุกคนแบบรีวิวไว้แบบเยอะมากๆเลยค่ะแบบน่ากินสุดๆใครที่สนใจก็กดได้นะคะวันนี้มีโปรโมชั่นแบบสุดคุ้มพิเศษมากๆอย่าพลาดเลยนะคะ พรุ่งนี้มาไลฟ์ไหม มาอีกค่ะทุกคนหนูอาคิดว่าหนูอาจจะไปสองทุ่มครึ่งเพราะว่าหนูเริ่มเจ็บคอ ปกติมีพี่ก๊อตพี่ก๊อตก็สลับพูดกับหนูใช่ไหมคะนี่หนูพูดเต็มเต็มแบบปวดคอมาก อาจจะไปสองทุ่มครึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็มาคุยเป็นเพื่อนกัน พี่ฤทธิ์ได้ทำ ไอ เอฟ ไหมคะ ช่วงช่วงนี้เหรอคะ จริงๆไม่เคยทำ ไอ เอฟ เลยค่ะ เพราะว่า เพราะว่าแบบมันจะแบบ ไม่ไหวอ่ะ แต่จริงๆเขาบอกว่าเหมือนมีพี่หลายคนที่ทำเขาก็บอกว่าถ้าทำติดต่อกันจริงๆอะไรเงี้ยร่างกายมันก็ปรับได้อะไรเงี้ยใช่ไหมคะเรื่องเกี่ยวกับการย่อย แต่หนูใช้พลังงานเยอะมากคือหนูเป็นนักกีฬาแล้วก็เดิมเลยคือร่างกายมีกล้ามเนื้อเยอะ หนูไม่กินอะไรแล้วหนูจะแบบมึนหัวค่ะน้ำตาลตก เหมือนร่างกายมันแบบ burn burn ง่ายค่ะ burn เยอะอะมันจะแบบน้ำตาลตกแล้วก็จะไมเกรนเริ่มขึ้นหน้ามืดอะไรเงี้ยค่ะ เคยลองแล้วค่ะ เคยพยายามแบบ แค่เหมือนบางทีเราไปงานแล้วเราแบบอยากแบบไม่อยากกินอะไรแบบรู้สึกไม่สบายตัวอยากทำงานให้เสร็จก่อนหน้ามืดค่ะกลับบ้านอาเจียนไม่สบาย <laughs> เพราะว่าน้ำตาลตกแล้วพอน้ำตาลตกที่ตามมาก็คือออกซิเจนในเลือดต่ำออกซิเจนในเลือดต่ำเสร็จก็ไม่ไปเลี้ยงสมองแล้วก็จะแบบปวดหัวรุนแรงแล้วก็อาเจียนอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆหนูว่าจะจะแบบวิธีไหนก็ได้แต่ก็ดูเอาที่เหมาะกับร่างกายตัวเองเพราะร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ ชาขาวดีจริงเวลาปวด เวลาปวดปวดลองกินรู้สึกโอเคเลยใช่ค่ะทุกคนมันแบบดีจริงๆนะคะอยากให้ทุกคนได้ลองและที่สำคัญน่ะ มันไม่ใช่ยาแล้วก็ไม่ใช่อาหารเสริมมันเป็นเครื่องดื่มสุขภาพที่แบบเหมือนช่วยเขาเรียกว่าอะไรคะแบบ อ่าเหมือนช่วยบำรุงอะค่ะก็ ไม่มีเคมีเลยแล้วก็เป็นออร์แกนิกด้วย มันไม่เบ็ดมันจะไม่ตีกับยาหรืออะไรก็ช่างเลยเพราะว่ามันมันเป็นแบบ ชาเพื่อสุขภาพร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ออร์แกนิกค่ะ เคยทำไม่ไม่ไม่กินหนึ่งวันหน้ามืดเหมือนกันมันไม่ดีเลยนะคะทุกคนคือเหมือนเขาบอกว่าถ้าเราอะไม่เคยลดน้ำหนักเลยหรือว่าไม่เคยแบบอดข้าวอะไรเงี้ยค่ะเราทำช่วงแรกๆร่างกายเรามันยังมีเหมือนสิ่งดีๆที่มัน กักตุนไว้มันก็จะเหมือนถูกเอาไปใช้เอาไปใช้ใช่ไหมคะแต่พอเราทำแบบนั้นต่อร่างกายเราบ่อยๆจนวันหนึ่งอะ หมดลงเราทำแค่ครั้งเดียวร่างกายเราก็จะป่วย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 อะค่ะ เหมือน feel แบบไขมันดีในร่างกายหมดอะไรเงี้ยค่ะร่างกายเราก็จะภูมิคุ้มกันตกป่วยง่ายไม่สบายง่ายเพราะฉะนั้นก็จริงๆหนูว่า หลายหลายคนเดี๋ยวนี้ฮิตแบบต้องผอมๆอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแต่หนูก็คิดว่าค่อยๆก็ได้แบบผอมลงทีละหน่อยทีละหน่อยทางที่ดีคือหนึ่งเดือนไม่ควรลดลง ไวแบบกว่าสองโลอะค่ะเดือนละสองโลนี่คือแบบ มากที่สุดแล้วถ้าลดไวกว่านั้นจะร่างกายจะไม่สบายค่ะ เลือกเพลงให้หน่อยค่ะ อะไรคะใครหาแฟน ปวดคอจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวต้องไปหาน้ำดื่มอ๋อนี่ไง กาแฟขึ้นฮอตแล้วเหรอคะไหนดูสิคะ โอ้ กาแฟเราขึ้นฮอตเป็นสินค้าฮอตเป็นสินค้าร้อนไม่ใช่เป็นสินค้าขายดี <laughs> เป็นสินค้าขายดีมากขอบคุณมากเลยค่ะ ใช่ค่ะซื้อห้าซองค่ะเขาบอกว่าซื้อห้าซองวันนี้ลดไปเลยสามร้อยคุ้มมากนะคะปกติหนึ่งซองอ่ะแค่สองร้อยห้าสิบวันนี้ลดไปเลยสามร้อยนะคะฝากด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะน้องก๊อตแต่ถ้าตัวจริงรออีกแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวมาแน่นอนค่ะคุยเล่นกันหนูไปก่อน โอ้ดีมากค่ะทุกคนวันนี้สุดยอดไปเลยถ้าพลาดแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะมีอีกเมื่อไหร่นะคะเรา เราทำมาช่วงนี้เพื่อตอบแทนทุกคนที่จะต้องอดทนต่อความคิดถึงพี่ก๊อต แต่เดี๋ยวถ้าพี่ก๊อตมาแล้วโปรโมชั่นจะ นี่แหละแต่ว่าอาจจะเป็นแบบอื่นอะแบบที่อาจจะน้อยกว่านี้หรืออาจจะมีอย่างอื่นก็ต้องรอติดตามนะคะแต่ตอนนี้เมื่อโปรมันมาถึงแล้วนะคะทุกคน ต้อง พี่อยู่โต๊ะมันสั่น ขอโทษ ต้องแบบรีบฉวยโอกาสไว้เลยนะคะตุนไว้ก่อนค่ะ เขาบอกกาแฟกำลังขายดีไหมคะอยู่ต่ออีกหน่อยแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าคนไม่มีเลยช่วงนี้มันปิดกั้นใช่ไหมคะคนน้อยมากเลย คนน้อย คิดถึงพี่ก๊อต คิดถึงพี่ก๊อตก็ช่วยอุดหนุนนะคะเพราะรายได้ส่วนหนึ่งมอบสมทบแก่พี่ก๊อต <laughs> ล้อเล่นนะคะทุกคนล้อเล่นเราเป็นผู้บริหารร่วมกัน นิลปัตรีวิวให้พี่ใบเฟิร์นหน่อยครับรีวิวอะไรคะ อ๋อช่วงนี้มีดารามาไลฟ์เยอะเหรอคะ หนูเป็นแม่ค้าค่ะหนูไม่ได้เป็นดารา <laughs> หนูเป็นดาว TikTok ดาว TikTok ที่ช่วงนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยอัพ TikTok เพราะว่าขี้เกียจ ฮะ อ๋อพี่ยูบอกว่าอย่าพูดไปเรื่อย อ๋อที่ต่อชอบให้มาบ่อยๆคิดว่าต่อไปก็อาจจะมาบ่อยๆแล้วนะคะเพราะว่าช่วงเนี้ย เริ่มว่างละ ใช่ค่ะหนูต้องลงคลิปหนูไม่ได้ถ่ายแล้วก็ไม่ได้ตัดแล้วก็อะไรเดี๋ยวจะตัดมาลงให้ดูนะคะอันนี้เดี๋ยวลงเลยค่ะแบบเดี๋ยวจะทำให้ดู หมายถึงว่าอาจจะอัพพรุ่งนี้เช้าเช้าอะไรเงี้ยค่ะเราดูนะคะ อ้าวสวยนึกว่าดารา สั่งในอีกทางนึงแล้วใช่ไหมคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เรามีอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ใครที่ไม่สะดวกสั่งในนี้หรือว่าสั่งไม่เป็นสามารถไปสอบถามในอีกช่องทางได้ แต่โปรโมชั่นจะไม่เหมือนกันนะคะ ในนั้นก็มีโปรเหมือนกันสอบถามได้ค่ะ ใครเป็นสาขา สาขาแอปแชทนะคะ แอปสีเขียว ก็ทักมาสอบถามโปรโมชั่นกันได้ พิมพ์คำว่าตัวแอปนะคะ แล้วก็ จี อาร์ หนึ่งหนึ่ง นะคะ ทักมาสอบถามกันได้ค่ะ ว่าเกาหลีใกล้หรือยัง อืม คิดว่าเร็วๆนี้ค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนหน้าว่าเกาหลีจะมีคลิปหนึ่งที่เราจะให้ทุกคนได้ดูรอติดตามนะคะ แล้วถัดไปก็จะเป็น vlog เกาหลี เขาบอกว่าพาไปดูแมวคนจะเยอะนะ ไม่รู้ลูกๆเราอยู่หรือเปล่า
แมว
ไม่อยู่หรอมั้งไปเที่ยว
ไปดูเหรอ
อุ้ยทำไมวันนี้ไฟหน้าบ้านปิดอ่ะ อ๋อไม่เป็นไรอ้าวแม่ไม่อยู่อ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอรอก่อนนะคะ ทุกคนช่วงนี้แมวไปซิ่งอะค่ะ น้องแพ้น้องแมวแพ้ฝุ่นไหมน้องแมวแพ้ฝุ่นไหมเออแมวอยู่นอกบ้านแพ้ฝุ่นไหมใส่แมสให้แมวยัง <laughs> น้องแมวไม่รู้เลยอะค่ะ แต่น้องขนเยอะปกติน้องคนแพ้ขนตัวเองหรือเปล่า น้องเลียขนตัวเองทั้งวันเลยค่ะ พี่แมวแพ้ฝุ่นได้ไหมอะไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่ยังซ่าปกติอยู่นะคะ ยังกินข้าวได้เยอะปกติอยู่ค่ะ พี่ยูตบยุงนอกบ้านด้วยไหมช็อตยุงมีนอกบ้าน หรือเปล่าไม่รู้เลยค่ะว่าทำไมเคลียร์ไม่ได้หนูหนูก็ไม่รู้ อาจจะแบบเขาตั้งเขาตั้งเขาเรียกว่าอะไรคะแบบล็อกหรือเปล่าเขาน่าจะให้เราแคปนะคะ เราจะได้ช่วยเขา พี อาร์ เพราะว่าหนูไม่หนูไม่เห็นเขา พี อาร์ อะไรเลยเราจะได้แบบช่วยเอามาคุยเล่นกันได้ใช่ไหมคะจะได้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว เราก็ค่อยหาทางอื่นอ้าวมีบางคนแคปได้เหรอคะเพราะหนูก็เห็นเหมือนกันว่ามีพี่บางคนได้รูปมาได้คลิปด้วยหนูก็เลยอยากถามว่าทำยังไงเพราะหนูก็ทำไม่ได้ทำได้แค่เหมือนเปิดทีวีแล้วก็ถ่ายอะค่ะอ๋อ screenshot เหรอคะแต่บางแอปมันล็อกมันก็ screenshot ไม่ได้นะคะ เห็นมีพี่ screenshot ได้สีดำมาด้วยอะค่ะตอนนี้เขามีคนถามว่าริชี่มีละครใหม่ไหมคะ ตอนนี้มี on air อยู่นะคะ ชื่อว่า This I Promise You ทาง เอ ไอ เอส Play นะคะ เข้าไป search ดูได้นะคะ ตอนนี้ยังไม่มีเลยค่ะ พี่นี่เอง ไม่เป็นไรนะคะ ลองสู้ ลองสู้ดูนะคะ ด้วยวิธีอื่นๆ สู้แล้วแล้วก็โดน เอ ไอ เอส Play สู้กลับ สำหรับวันนี้นะคะโปรโมชั่นเราพิเศษสุดๆดีมากๆนะคะ มีค่ะ คนพูดเกาหลีใส่เยอะมาก หนูไปตรงไหนก็มีแต่คนพูดเกาหลีใส่ แล้วก็จะบอกเขาว่า ก็ก็จะบอกเขาว่า I don't speak I don't speak Korean เนี่ยค่ะ <laughs> เขาก็จะอ้ออ้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็อ้อแล้วก็เดินหนีไปเลยค่ะ แบบเหมือนบางทีเขาจะชอบเหมือนมาเชียร์ขายของใช่ไหมคะพอเราแบบไม่ได้พูดภาษาเกาหลีเขาก็เขาก็เดินไปเลย แต่บางคนก็จะแบบอ้อแล้วก็พูดภาษาอังกฤษเก่งก็จะพูดภาษาอังกฤษกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
I don't speak English ลืม
แล้วเสร็จก็บอกว่าเออบอกว่า I don't speak Korean เสร็จก็ I don't speak English ลาเล่นนะคะพูดภาษาอังกฤษได้อยู่ค่ะนิดหน่อย อันยองค่ะ ว้าว อีกห้านาที ซารามเฮ โย กินแล้วแล้วทำอะไรต่อคะคิดว่าจะไปหาอะไรกินค่ะมันก็ไปอาบน้ำ แล้วก็ดูหนังช่วงนี้หนูดูเรื่องนี้ทุกคน Baby Yoda โยดาน้อยอะค่ะในในไหนนะ Disney Plus โยดาน้อยน่ารักมากมันหน้าเหี่ยวๆอะค่ะ
Star Wars เหรอ โยดา Star Wars
มันชื่อ Baby Yoda
โยดารู้จัก
คือรู้ไหมเห็นจากอะไรรู้ป่ะมีฝรั่งคนหนึ่งใน TikTok อ่ะเหมือนเขาทำคลิปว่าแบบมีเด็กวาดรูปมาแล้วเขาถามว่าวาดทำรูปนี้เหรอเขาก็ดูว่าตัวอะไรดูอะไรเขาก็อ๋อ Baby Yoda แล้วเขาก็ทำลูกอมออกมาเป็นรูป Baby Yoda แล้วทีเนี้ยก็เลยไปนั่งดู Baby Yoda ไปดูหนังเลยแล้วก็มันน่ารักจริงค่ะมันตลกมากเลยอ่ะมันมีมือสามอันใช่ไหมคะแล้วมันก็เสกเสกเสกนู่นเสกนี่
เด็กโยดาที่กินไก่
กินกบ
อ๋อกิน
ใช่แต่พอมันมีเพื่อนเป็นเด็กแล้วเพื่อนมันกลัวเฮ้ยเด็กเล็กๆอ่ะแล้วมันก็เลยแหวะคายออกมาแล้วมันก็เด็กก็ป้อนเห็ดให้มันกินป้อนนั่นป้อนนี่ มันน่ารักมากนะ ชื่อเรื่องสัญญาบานปลายค่ะ ใช่ค่ะมันมีชื่อไทยกับชื่ออังกฤษ ดู The Glory อุ้ยวันนี้วันนี้ The Glory มาซีซั่นสอง คุณลุงเท่ไปเท่สุดๆไปเลยอะค่ะอยากให้คุณลุงกับนางเอกได้กัน อยากให้คุณลุงได้กับนางเอกอะชอบ อยากให้คุณลุงช่วยนางเอก ช่วงนี้ไม่ได้ตีแบดเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาโอกาสไปตีอยู่ค่ะ แข่งค่ะนครสวรรค์ติวน้องมอดแข่งนครสวรรค์วันไหนมีพี่บอกจะไปแวะดู
เห็นนะตอนง่วงมาก
ใช่ก็คนบอกว่าก่อนง่วงไม่ไหวเขาก็ทำหน้าอย่างนี้ ตาก็เป็นไง พี่พี่พี่ ม่อนแข่งนครสวรรค์วันไหนพี่เขาจะไปเชียร์อ่าเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าม่อนไปแข่งอะค่ะเดี๋ยวหนูจะ
ใช่แมตช์เยาวชนเปล่า
ใช่
แมตช์เยาวชนไม่รู้อะน่าจะมีป้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูแชร์บอกพี่อีกทีแล้วกันหนูคิดว่าหนูมาไลฟ์เรื่อยๆเดี๋ยวหนูจะบอกนะคะเพราะเดี๋ยวแม่มิวก็จะมีแผนนั่งรถ ไปแข่งแล้วค่ะเดี๋ยวจะบอกค่ะ สนามกายรามอินทรายินดีต้อนรับนะคะ อ๋อสนามแบดเหรอคะขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ ทำค่ะเห็นเขาบอกว่าทำตลอดเลยงานเยอะมากทำเขาเรียกว่าอะไรนะที่พี่ทำอะเขาเรียกว่าอะไรนะ ทีสิทธิ์เหรออะไรนะ
อ๋อก็ทำเหรอ
เออก็ก็ทำจบไง เขาเรียกว่าอะไรนะ
อืมนั่นแหละสี่สิบนั่นแหละ
ทีสิทธิ์อะไรเงี้ยค่ะใช่ค่ะไม่แน่ใจเหมือนกัน นั่นแหละค่ะเกี่ยวกับเรื่องเรียนแล้วก็แล้วก็หลายๆเรื่องด้วยก็มีอะไรให้ทำเยอะมาก ไม่นานนะคะทุกคนไม่นานแป๊บเดียวเองเดี๋ยวก็มาแล้วถ้าเหงาก็ดูคนง่วงนอนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูจะใกล้ไปแล้วนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่สนใจนะคะในตะกร้าเรามีสินค้าออร์แกนิกจากดอยปุหมื่นทั้งชาและกาแฟเป็นเพื่อสุขภาพและไม่มีสารเคมีเลยแบบ ออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะตัวกาแฟวันนี้มีโปรโมชั่นด้วยซื้อห้าถุงนะคะลดไปเลยสามร้อยบาทปกติหนึ่งถุงสองร้อยห้าสิบบาทนะคะกดในตะกร้าได้เลยมีคนบอกตีลังกาโอนห้าร้อย
ฮะ
มีคนบอกตีลังกาโอนห้าร้อย
ให้ตี ให้ตี
ให้ใครตีคะ
เดี๋ยวดูกระโปรงด้วยก่อนโอ้ใส่กระโปรง
ให้ตีลังกาโอนห้าร้อย ไปญี่ปุ่นช่วงไหนคะไปญี่ปุ่นช่วงไหนคะ
ไม่รู้ รอสปอนเซอร์เข้า
พี่บอกเราสปอนเซอร์เข้าอยู่ เขาบอกอลิชิตี
ริชี่ตี
พี่อยู่เป็นลังกาให้หน่อยได้ไหมขอตีหน่อย
ริชี่ตีลังกาเก่งมากเลย
ใช่หนูตีลังกาเก่งมากนะคะ
แต่เดี๋ยวติดเลทแล้วจะโดนแบน <laughs> ใส่กระโปรง
<laughs> วันนี้ใส่กระโปรงน่าจะตีไม่สะดวกค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวจะบอกให้นะคะว่าพี่ๆทุกคนเป็นกำลังใจให้ก๊อตแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่แล้วก็จะ มาคุยเล่นกันอีกนะคะเดี๋ยวไว้ยังไงพรุ่งนี้มากี่โมงแล้วเจอกันนะคะทุกคนวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่อุดหนุนแล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาหรือว่าแวบมานะคะเรามีสินค้าในตะกร้าสามารถกดเยี่ยมชมแล้วก็กดดูได้นะคะหนูออกไลฟ์ไปแล้วก็เข้าไปกด follow กดติดตามหนูได้นะคะเหมือนมีอะไรก็ เผื่อมาเจอกันมาคุยเล่นกันใหม่นะคะ